สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอระเท EP ที่156นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็นสายฟรีไปปักธงในโซนเฟตัสนั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นเซตสายฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมและก็ครับสำหรับชุดวันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของชุดฟรีหมดเลยเนาะและก็วันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้เลยนะครับและก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นคาวาอี้หนานะครับก็ตามนี้เลยและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 13,171 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับอันดับ top เซิร์ฟครับอยู่อันดับที่20นะครับตามนี้เนาะและก็วันนี้ครับท่าทางนะครับที่พี่จะเอาไปก็จะมีตามนี้เลยมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับจะเป็นท่าให้หัวใจครับและก็ครับท่าให้ดอกไม้และก็จะเป็นท่าถ่ายแรงแกนและก็ท่าปักธงและก็สำหรับท่า skin ปืนครับเหมือนเดิมครับ AK มังกร และก็ครับสกาครับผมหล่อๆเท่ๆเลยนะครับแล้วก็ครับ MP40 อันนี้โคตรหล่อโคตรเท่บอกเลยดูดิโอ้โหโคตรตึงครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกซองมังกรนะครับตามนี้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยเนาะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมสุ่มกล่องนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับเป็นกล่องต้องสาบเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของชุดมาเฟียนะครับอันนี้เลยนะฮะหล่อๆเท่ๆเลยนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นชุดยากุซ่านะครับไม่ใช่ชุดมาเฟียเนาะเป็นชุดยากุซ่าอันนี้ก็พี่มีหมดแล้วนะครับขาดอันนี้อันเดียวนะครับก็สุ่มกล่องละ25เพชรหรือเปล่าใช่ครับขอสุ่มไปสัก10กล่องไปจัดไป250เพชรได้อะไรเปล่าโอ้โหโคตรเกลือครับอย่าหาทำนะครับผมและก็ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับหมดเขตนะครับวันที่13นะครับตอนนี้ก็อีก6วันเนาะก็จะหมดเขตแล้วนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนกันเลยดีกว่านะครับไปครับทุกคนครับ let's go ครับผมไปครับ let's go ครับปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมาก20คนแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปเอามาจากไหนนี่ อย่าบอกนะว่า ใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆชัวร์นั่นแน่ของจริงวะทุกคนโอ้โห GM โอ้ my god เหมือนขาดของเล่นนะครับอันนี้จริงๆนะผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับอันนี้เนาะ คือมันรกแล้วก็น่ารำคาญด้วยนะครับทุกคนครับ โอ้โหเราจะโทษ GM ก็ไม่ได้นะครับ GM เป็นแค่ฝ่ายดูแลนะครับเราต้องโทษ dev นะครับเราต้องด่า dev นะครับ dev ก็คือฝ่ายจัดการหมดเลยนะครับก็คือประมาณว่าเนี่ยเป็นคนทำไอ้ของพวกเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยนะครับ dev เป็นคนทำนะครับ GM ไม่มีส่วนนะครับผมบอกเลยนะครับ GM เป็นแค่ผู้ดูแลเกมนะครับทุกคนครับมาครับเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่ามา1 2 3
Squad, turn that shit up, man.
Yeah. Nigga, I'm not a dolphin, I'm Bitches wanna fuck me, let's go. Like I said, they wanna test me.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนแอคไป1ดอกแล้วกันนะครับจังหวะนี้แล้วก็ครับตอนนี้ครับน้องกำลังสร้างอะไรอยู่เนี่ยสร้างบ้านเหรอโอ้โห นั่นแน่ยิงยิงยิงให้พังยิงให้พังทำลายความตั้งใจครับทุกคนครับเราต้องทำลายความตั้งใจของน้องฮะยิงไปยิงไปแล้วก็ไอ้เข็มกรไปหนึ่งทีนั่นแน่สมน้ำหน้าเห็นไหมโอ้ยมาแล้วหนึ่งทีเห็นไหม ของจริงบอกเลยนะครับแล้วก็ยิงบอกเลยว่ายิงยิงแล้วก็ MP40 ไปหนึ่งที ต่อไหม สร้างต่อไหม ยิงบอกเลยว่ายิงครับโอ้โหสะใจจริงๆเลยบอกเลยโคตรสะใจนะครับเดี๋ยวเรารอให้น้องสร้างสักประมาณ 50% ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพังเนาะเราจะพังบ้านน้องนะครับจัดไปครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีเฮ้ยเอาว่ะหนีว่ะทุกคนเฮ้ยหนีว่ะเฮ้ยเวอร์ นั่นแน่ไปนู่นเฉย เรียบร้อยฮะ เราเห็นแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ครับแผนชั่วร้ายในหัวผมมันผุดขึ้นมาแล้วนะครับ รอน้องสร้างก่อนนั่นแน่ตั้งใจสร้างจริงๆเลย เราต้องอ้อมครับทุกคนครับเราต้องอ้อมครับ เงียบๆครับอย่าดังอย่าดัง แล้วก็ยิงยิงบอกเลยว่ายิงของจริงของจริง นี่ของจริงบอกเลยแล้วก็วิ่ง ดูดิน้องพิมพ์อะไรเปล่า พิมพ์อะไรไหม อ้าววิ่งอ้าววิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหนฮะ เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โหหนีเราเฉยครับทุกคนครับไปครับทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแต่ก็แอบสะใจอยู่นะครับผมบอกเลยว่าของจริงนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้วแล้วก็เอเคมังกรไปแล้วก็ถ่ายแรงไปไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้14คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าครับผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยอยากสี่อุ๊ย อุ๊ยเอาอะทุกคนโอ้โหแต่ว่าเขามีแฟนแล้วนะครับแฟนเขาน่าจะชื่ออาร์มนะครับทุกคนครับเราจะไม่ยุ่งนะครับผมแล้วก็ครับผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ปูอัดครับให้ดอกไม้ไปครับหนึ่งทีนั่นแน่เดินหนีเราเฉยโอ้โหไอ้ท็อปทอวะทุกคนสาวเดินหนีเฉยเลยครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย อ่านว่าไงอ่ะ หมวยโคกเหรออุ๊ยอีกแล้วเหรอชื่อโอ้โหอย่าไปหาผัวนะครับทุกคนครับแล้วก็ครับไปให้ดอกไม้ผู้สาวดีกว่านะครับจัดไปหนึ่งทีแล้วก็ให้หัวใจไปอาจึ๊บเข้าให้ นั่นแน่ของจริงบอกเลยแล้วก็ให้หัวใจอีกครับรัวๆไป แล้วก็ไอ้นี่ครับเหมือนเหงาครับมาเต้นไก่ใส่เราเฉยชื่ออะไรเนี่ยชื่อมูลนะครับ แล้วก็ครับให้ดอกไม้ผู้สาวดีกว่าครับโอ้โห เราโดนเมินครับทุกคนครับผมท้อว่ะ แล้วก็ไอ้นี่ครับไม่เมินเรามันมาเต้นไก่ใส่เราเฉย ผมท้อว่ะทุกคนโอ้โหเกินไป ไม่ไหวเลยครับทุกคนครับ มันขำว่ะทุกคนโอ้โหมันหยามว่ะมันหยามว่ะทุกคนเอาไงดีวะมันขำผมว่ะที่ผมจีบสาวไม่ติดนะครับ เฮ้ยเกินโอ้โหจุกว่ะทุกคนเฮ้ยสาวเล่นแกนด้วยไอ้ไก่เน่าโอ้โห โอ้ my god มาครับทุกคนครับปักธงอันหน้ามันแม่มา1 2 3
Want no fucking problems. Keep my out in the corner of the
แล้วก็ถ่ายแรงแกนแอคไปจัดไปหนึ่งที แล้วก็ลูกซองมังกรตามไปโอ้โหว่าเราไก่เน่าเฉยบักห่านี่โอ้หาขวดดากมึงเอ้ยบักปรอบแล้วก็ปักธงอีกทีหนึ่งเพิ่มก็ให้โอ้เกินไปนะครับไม่ได้เท่ครับพุ่นนะ ปาดคอมันปาดคอมันจัดมันจัดมันเล่นมาเลยลูกเล่นมาเลยลูกโอ้ผู้สาวบอกธง20 บาท บอกดิ ปักธงอัดหน้าสวนไปหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์ไป ไปหาซื้อให้หน่อย20จัดไปครับหนึ่งที โอ้โหหิวแสงกันแน่เลยแล้วก็ไอ้นี่เสียงดังเนี่ยทำไมเนี่ยฮะ เสียงดังจัดเลยครับทุกคนครับไม่ไหวเลยนะครับแล้วก็ครับฐานแกนแอคไปครับหนึ่งทีนั่นแน่ ของจริงว่ะทุกคนเชดเอาว่ะเฮ้ยหมวยโคกเราก็มีปักธงนะครับทุกคนครับแล้วก็ฐานแกนใส่หน้ามันรัวๆรัวๆไปจัดไปรัวๆแล้วก็รัวๆไปครับโอ้โหลองไก่จ้างเล่นพุ่นนะ เกินไปนะครับแล้วก็ปักธงปึ้มอีกทีนึงแล้วก็ฐานแกนไป มันเวอร์เกินครับทุกคนครับไอเนี่ย คือแบบเกินไปจริงนะ มาว่าเราไก่เฉยโอ้โหดูกันแค่ภายนอกเหรอสมัยนี้นะครับไม่ไหวเลยนะครับมีเปล่าไก่โอ้โห แล้วก็ถามก่อนครับ แล้ว คุณมีหนี้เปล่า จัดไปครับหนึ่งทีแล้วก็มันจะยิงอะไรเนี่ยฮะมันจะยิงอะไรเนี่ยโอ้ท้อว่ะทุกคนมันยิงยับเลยครับทุกคนครับด่าไอ้นี่ไม่มันเลยนะครับท้อว่ะผมท้อว่ะแล้วก็ปักอีกทีนึงรัวๆไปจัดไปรัวๆรัวๆไปครับทุกคนครับผมบอกเลยว่าอึ้งกันทั้งห้องนะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็ให้ดอกไม้เอ้ยเราจะไม่ให้ดอกไม้มัน แล้วก็ลูกซองมังกรตามไป ไม่ได้เท่อะโอ้โหเราไม่ได้เท่แล้วก็พิมพ์มาดิ ก็ไม่มีอ่ะนะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่านนะจัดไปครับแล้วก็ฐานแกนไปอาจืบเข้าให้ครับนั่นแน่ของจริงบอกเลยแล้วก็ปักธงรัวๆไปรัวๆไป จัดไปครับทุกคนครับแล้วก็ไอ้นี่ก็ยังไม่หยุดยิงนะครับโอ้โห โอ้โหมันยังว่าเราไก่อยู่เลยครับทุกคนครับไม่ไหวเลยนะครับโคตร toxic gaming เลยนะครับไม่ไหวนะครับแล้วก็ดูดิเราปักธงปุ๊บคนทั้งห้องนี่คือแบบว่าอึ้งกันหมดเลยนะครับ อยากดูคนหนึ่งหนึ่งผมไม่อยากหนึ่งหนึ่งครับช่วงนี้ขี้เกียจครับแล้วก็ปักธงอีกทีนึงเพิ่มเข้าให้โอ้โหลองจ้างเขาเล่นอีก เฮ้ยท้อว่ะทุกคน ใช่มันอยากมีบทใช่ใช่มันอยากมีบทครับทุกคนครับเหมือนเหงาอ่ะหิวแสงอ่ะโอ้ลองเราขอธงยังว่าเราธง20 บาทอยู่เมื่อกี้เกินไปนะครับโอ้โหอีกอย่างเนี่ยคนสมัยนี้ เฮ้ย เวอร์มากบอกเลยว่าสังคมเกม Free Fire ตอนนี้คือแบบเวอร์มากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่มีใครซนเลยเนาะ ไม่มีใครไปเอาเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆกับ ice wall อ่ะมาวางเล่นเนาะ อย่างโง่ครับโอ้โหแล้วก็พิมพ์ไปดิ คนว่าไอ้ไม่ใช่คนว่าดิคนบ้าอะไรด่าตัวเองนะครับ คนบ้าอะไรด่าตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า ไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้17คนเดี๋ยวเราไปยืนแอคดีกว่าครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีคนไปแลกของใหม่มาเล่นด้วยโอ้โหโซนจริงๆเลยนะครับไม่รู้ว่า GM อัปเดตมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับน่าเบื่อมากบอกเลยโคตรไม่น่าเล่นเลยนะครับตอนนี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะแล้วก็ตรงนี้ครับเขาแอคกันอยู่ครับหาคนแบกแต้มด้วยโอ้โหพอดีเลย เรามันตัวตึงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรายืนแอคดีกว่ากดไอเคมังกรไปครับ1ทีโอ้โหสายฟรีมีไท่เคมังกรเชย เกินไปนะครับแล้วก็ครับต่อไปครับให้หัวใจไป1ทีละกันแล้วก็ย่อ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 แล้วก็ย่ออีกย่ออีกย่ออีกแล้วก็เขาให้หัวใจผมด้วยอย่างเอาครับแล้วก็ให้ดอกไม้ไป1ทีอาจึ๊บเขาให้เอาว่ะ จู่ๆสาวก็มาให้หัวใจผมเฉยโอ้เกินไปนะครับแล้วก็ครับ MP40 ไป1ทีละกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปสกาครับนั่นแน่เอาว่ะสาวแอคด้วยสาวชื่ออะไรเนี่ย อุ้ยโตจริงอ่ะเป้าจริงอ่ะเป้าจริงเป้าผู้สาวแล้วก็เดี๋ยวถามก่อนครับจริงเป้า อ้าวเพียงผิดครับจริงเป้า นี่นะฮะนั่นแน่ของจริงบอกเลยถามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ดอกไม้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับให้หัวใจอาจึ๊บเขาให้แล้วก็เดี๋ยวเราปักธงไหมทุกคนต้องปักธงแล้วแหละจังหวะนี้ครับแล้วก็ลูกซองมังกรตามไปจัดไปหนึ่งทีครับมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่ามาครับ1 2 3
I'm a many couple racks, I'm a fucking better bad. Shorty
แล้วก็ฐานแรงแกนอาจึ๊บเข้าให้ของจริงบอกเลยแล้วก็ครับโดดปุ๊บอาจึ๊บเอาอะไรวะเนี่ยแล้วก็ด้านหลังโอ้โหนึกว่ากำแพงไททันนะครับทุกคนครับ เวอร์ เกินไป อาจึ๊บแล้วก็ยิงเอายิงไม่ได้ นั่นแน่ของจริงบอกเลยปุ๊บเข้าให้แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฟึบ อาจึ๊บเข้าให้โอ้โหแล้วก็ยิงปุ๊บหมดกระสุนเติมยิงโอ้โหมันก็สนุกแอบสนุกอยู่นิดนึงนะทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะแอบสนุกอยู่นิดนึงครับนิดเดียวจริงๆครับ ถ้ามาอยู่ตรงนู้นนะที่ว่าไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้นะจริงๆผมพูดตรงๆเลยนะครับอันนี้ ถ้ามาอยู่ด้านหลังแบบนี้ก็โอเคนะครับโอเคไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าครับผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่ามาปาเล่นกันตรงนี้คือแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบ น่าเบื่อน่าเซ็งน่าหงุดหงิดครับน่ารำคาญด้วยนะครับ GM อัปเดตมาไม่ตอบโจทย์ผู้เล่นเลยนะครับไปครับทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้14คนเดี๋ยวเราไปยืนแอคดีกว่าครับแล้วก็ด้านหลังครับมีคนไปปาเล่นอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับช่างเขาครับผมไม่มาตรงนี้ก็ดีแล้วนะครับมันแบบว่ามันลกหูลกตาอะไรเงี้ยเนาะ คือแบบ GM แบบเหมือนขาดของเล่นนะจริงๆแล้วก็เพิ่มอะไรมาก็ไม่รู้นะครับงงเหมือนกันเดี๋ยวเรายืนแอคดีกว่านะครับน้องชายคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย อ่านว่าไงอ่ะ ชื่อโก้เหรอใช่ปะน่าจะอ่านว่าโก้นะครับ น่าจะใช่นะครับแล้วก็ครับย่อย่อย่อ นิ่งอ้าวนิ่งนิ่งเฉยแล้วก็ครับส่งอันนี้ไปหนึ่งที อ้าวนิ่งเฉยนิ่งเฉยเลยครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขาแอคกันอยู่อุ๊ยของจริงว่ะเอาเรื่องนะครับแล้วก็ไอเข็มกรตามหนึ่งทีแล้วกันจัดไปแล้วก็ครับสกาตามไป หล่อๆเท่ๆเลย แล้วก็ครับ MP40 กดไป บอกเลยว่าหล่อเท่นะครับแล้วก็ลูกซองมังกรมาไหม มาไหมไม่มาว่ะทุกคนแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไหมทุกคนเอาว่ะมาว่ะไอเราก็นึกว่าไม่มานะครับแล้วก็ครับปักธงเลยไหมทุกคนมาครับ1 2 3
Swallow every fucking pill I see to draw the pain.
แล้วก็ครับให้ดอกไม้ไปหนึ่งที แล้วก็ให้หัวใจไปอาเจี๊ยบเข้าให้ เขาคงไม่ปักธงสวนผมหรอกนะ น่าจะใช่นะครับทุกคนครับคงไม่หรอกนะครับแล้วก็ครับฐานแกนแอคไปอีกทีละกันจัดไปหล่อๆเท่ๆแล้วก็ปักธง ปึ้มแล้วก็อีกทีหนึ่ง ปึ้มเข้าให้ครับแล้วก็ฐานแกนไปรัวๆแล้วก็ให้ดอกไม้ไปครับหนึ่งดอก นั่นแน่น่ารักว่ะทุกคนน่ารักว่ะแล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับคนนี้บอกแคนตึงแคนปลอมครับแคนปลอมนะฮะไม่ใช่แคนตึงครับแคนปลอมนะครับบอกเลยว่าก๊อปเกรด A นะครับระดับนี้แล้วนะครับแล้วก็ครับปักธงอีกหนึ่งทีแล้วกันปึ้มแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปแล้วก็ครับให้ดอกไม้น้องไปน้องชื่ออะไรเนี่ย ชื่อต๊อกใช่ไหมใช่นะครับแล้วก็ย่อแล้วก็ให้หัวใจน้องหนึ่งทีแล้วกันนะครับน้องน่ารักครับเราต้องรับเพื่อนน้องหน่อยละกันนะครับจัดไปหนึ่งทีแล้วก็ครับให้ดอกไม้น้องไป ผมรับเพื่อนน้องแล้วเนาะ ใช่ไหมใช่ครับโอเคครับทุกคนไปครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้13คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าห้องนี้ครับสาวเยอะนะครับดูดิ มีผู้ชายประมาณ5คนนะครับตอนนี้แล้วก็คนนี้ครับจีบสาวอยู่ชื่ออะไรเนี่ยผู้สาวเนี่ยชื่อมัมมี่นะครับแล้วก็2คนนี้ล่ะ คนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อเนมครับแล้วก็คนนี้ล่ะชื่อยิงไก่โอ้โหโคตรตึงครับแล้วก็คนนี้ชื่อน้ำโมครับเดี๋ยวเรายืนปักธงไหมทุกคนด้านหน้าดีกว่าครับห้องนี้นะครับหวังว่าจะไม่มีใครสนนะครับ หวังไว้แบบนั้นนะครับผมกดปักธงเลยไหมหรือว่าถ่ายแรงแกนก่อนดีครับแรงแกนก่อนก็ได้จัดไปหนึ่งทีนั่นแน่ของจริงบอกเลยแล้วก็แรงแกนอีกทีนึงอาจึ๊บเข้าให้แล้วก็อีกทีนึง นั่นแน่มีคนมาหาเราด้วยนะครับแล้วก็ปักธงเลยไหมทุกคนมาครับ1 2 3ปักธงไปหล่อๆเท่ๆ ปึ้มนั่นไงมีคนโซนอีกแล้วนะครับเรียบร้อยฮะ บอกเลยว่าเรียบร้อยฮะ ไม่ไหวเลยนะครับโอ้โห สมควรโดนด่าไหมเดฟเนี่ยฮะ สมควรแล้วแหละนะครับผมว่าจริงๆนะสมควรด่าแล้วแหละนะครับเพราะว่าผมคิดว่านะคนส่วนใหญ่นะครับจะรำคาญนะครับไอ้ของพวกนี้เนาะมันรกนะครับดูดิ จริงๆนะ คือถ้าแบบว่าขายแบบว่า1อันอะไรเงี้ย1อัน1เหรียญอันนี้ก็โอเคนะแต่นี่แบบว่า5เหรียญครับ20อันโอ้ my god นะครับ holy shit นะครับผม ลองลั่นบ้านเลยนะครับแล้วก็ MP40 ไป1ทีแล้วก็ครับต่อไป สกาครับ นั่นแน่ของจริงบอกเลยผู้สาวบอกปักหน่อยจัดไปครับ ปึ้ม ตอนนี้ครับผมเสียงแหบนะครับก็ไม่น่าจะว่าอะไรผมเนาะทุกคนครับผมเสียงแหบมากๆนะครับเพราะว่าทำงานเยอะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักนะครับแล้วก็ครับกดฐานแรงแกนอีกทีนึงอาชีพเข้าให้แล้วก็กดให้ดอกไม้ทิพย์ไปครับให้ใครดีให้ผู้สาวดีกว่าจัดไปหนึ่งที จัดไปให้ดอกไม้ไปครับหนึ่งดอก แล้วก็ครับให้หัวใจสาวไปโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะแล้วก็ครับสำหรับ EP หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้ว